ครับสวัสดีครับ ผมชื่อนายศักดิ์ระวีสุวัฒนรัตน์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการขายสินค้าออนไลน์กันนะครับ การขายสินค้าออนไลน์ในปัจจุบันเนี่ย ยิ่งช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับ ผู้คนทุกคนก็ไม่อยากที่จะออกไปเลือกซื้อสินค้าตามร้านค้าใช่ไหมครับ หรือว่า จะไปตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ ก็ไม่อยากออกไปซื้อนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้คนมาหันมาสั่งสินค้าออนไลน์มากขึ้นนะครับ สินค้าออนไลน์เนี่ยมีขายอยู่หลากหลายในปัจ จุบัน มีหลายแพลตฟอร์ม หลายบริษัทที่ขายอยู่ในปัจจุบันเนี้ย เดี๋ยววันนี้เราจะมา ดู การขายออนไลน์นะครับว่ามี ในแพลตฟอร์มไหนบ้าง หรือในช่องทางไหนบ้างที่จะ มีช่องทางการขายออนไลน์ ถามว่าทำไมต้องขายออนไลน์ด้วย การขายออนไลน์ก็คือเป็นเหมือนกับ การที่เราจะหารายได้เสริมอย่างหนึ่ง ในชีวิตประจำวัน แทนที่จะอยู่บ้านเพื่อ อยู่เพื่อสถานการณ์โควิดอย่างเดียว โดยไม่มีรายได้เสริมขึ้นมานะครับ การขายออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไอ้ที่ไม่ยากเลยเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ สมัครยังไง มีขั้นตอนการขายยังไง การโพสต์ยังไง แล้ว ใครบ้างที่จะขายได้บ้าง หรือขายได้ทุกคน เดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดกันนะครับ ครับสวัสดีครับ ผมชื่อนายศักดิ์ระวีสุวัฒนารัตน์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการขายสินค้าออนไลน์กันนะครับ การขายสินค้าออนไลน์ในปัจจุบันเนี่ย ยิ่งช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ ผู้คนทุกคนก็ไม่อยากที่จะออกไปเลือกซื้อสินค้าตามร้านค้าใช่ไหมครับ หรือว่า จะ ไปตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ ก็ไม่อยากออกไปซื้อนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้ คนมาหันมาสั่งสินค้าออนไลน์มากขึ้นนะครับ สินค้าออนไลน์เนี่ยมีขายอยู่หลากหลายในปัจจุบัน มีหลายแพลตฟอร์ม หลายบริษัทที่ขายอยู่ในปัจจุบันเนี้ย เดี๋ยววันนี้เราจะมา ดู การขายออนไลน์นะครับว่ามี ในแพลตฟอร์มไหนบ้าง หรือในช่องทางไหนบ้างที่จะ มีช่องทางการขายออนไลน์
ถามว่าทำไมต้องขายออนไลน์ด้วย การขายออนไลน์ก็คือเป็นเหมือนกับ การที่เราจะหารายได้เสริมอย่างหนึ่ง ในชีวิตประจำวัน แทนที่จะอยู่บ้านเพื่อ อยู่เพื่อสถานการณ์โควิดอย่างเดียว โดยไม่มีรายได้เสริมขึ้นมานะครับ การขายออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ที่ไม่ยากเลยเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ สมัครยังไง มีขั้นตอนการขายยังไง การโพสต์ยังไง แล้ว ใครบ้างที่จะขายได้บ้าง หรือขายได้ทุกคน เดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดกันนะครับ ครับ การเริ่มต้นการขายสินค้าออนไลน์เนี่ย บางคนอาจจะมีคำถามอยู่ในใจถามตัวเองว่าจะขายสินค้าอะไรทำไมต้องขายสินค้าออนไลน์หรือว่ากลัวว่าโพสต์ไปแล้วจะมีคนมาซื้อสินค้าเราไหม การขายสินค้าออนไลน์ต้องทำยังไงหลายๆคนอาจจะมีคำถามอยู่ในใจว่า จะขายยังไงดีหรือว่าจะโพสต์ยังไงหรือจะเอาอะไรมาขายนะครับ บางคนก็คือการเริ่มต้นที่จะขายอะไรสักอย่างเนี่ย มันเป็นความคิดที่ยุ่งยากหรือว่า คิดไม่ออกนะครับว่าจะขายอะไรดี เดี๋ยวเราจะมาดูว่าการขายอะไรหรือว่าการโพสต์การโฆษณาหรือการ ขายในรูปแบบต่างๆเนี่ยวันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ สำหรับมือใหม่แล้วเนี่ยการขายของออนไลน์เนี่ยเราจะขายอย่างไรดีเนี่ย มีข้อควร คำนึงอยู่5ข้อด้วยกัน ข้อ1กรณีแรกคือหาสินค้าก่อนแล้วก็ไปเลือกกลุ่มลูกค้า กรณีที่2คือเลือกกลุ่มลูกค้าก่อนแล้วไปหาสินค้า คำว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยอาจจะเป็น วัยทำงาน นักเรียนนักศึกษาหรือว่าเป็น ชาวบ้านธรรมดา นี่คือกลุ่มลูกค้าซึ่งไปหาก่อนแล้วก็ มาหาสินค้าหรือว่าจะไปหาสินค้าก่อนไปขายกลุ่มลูกค้าเหล่านี้ อันนี้คือ การเลือกกรณีที่1ข้อที่1นะครับ ข้อที่2เป็นการ ช่องทางในการขาย ทั่วประเทศเนี่ยมันมีการขายหลายแบบเช่นการขายเพื่อนร่วมงาน ขายให้กับเพื่อนร่วมงานเนี่ย หรือการขายให้กับทาง LINE ทาง Facebook ทางเว็บหรือ Lazada หรือ Shopee หรือทาง YouTube ต่างๆข้อควรคำนึงต่อไปก็คือข้อที่3การตั้งราคา ตั้งราคาให้เหมือนเพื่อนขายเหมือนเพื่อนเลยตั้งราคาให้แพงกว่าเพื่อนหรือตั้งราคาตามใจเรา ข้อที่4การตลาดการตลาดก็คือการต้องโฆษณาให้สินค้าให้ของเราเนี่ยให้ทุกคนเห็น หรือว่าให้ทุกคนรู้จักสินค้าเรานะครับ ข้อที่5เป็นการปิดการขายหรือการขาย การขายอาจจะเป็นการโปรโมทอาจจะส่งฟรีหรือแถม1ซื้อ1แถม1ก็คือปิดจ็อบการขายให้ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราจะมาดู การเริ่มต้นการขายสินค้าออนไลน์เนี่ยเราจะไปหาสินค้าจากที่ไหนมาขาย วันนี้จะมายกตัวอย่างร้านค้าทั้งหมด 31 ร้านลองมาดูนะครับ ร้านหนังสือเราจะขายอะไร ร้านหนังสือเราอาจจะไปขอซื้อหนังสือเขาเพื่อมาโปรโมทขาย ข้อ 2 ร้านขนมข้างบ้านแน่นอนไปหาขนมมาขาย ข้อ 3 ร้านขาย เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าเป็นขายปลีกหรือขายส่งนะครับ ร้านขายวัสดุก่อสร้าง ขายอุปกรณ์ในการก่อสร้างต่างๆ ตะปูกิ๊บอะไรต่างๆ 5 เป็นร้านขายยานะครับ ร้านขายยาในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ย ก็จะมีทั้งหน้ากากอนามัยที่ขายดีเป็นแมสเป็นเจลล้างมือต่างๆ หรือว่าช่วงที่มีฝุ่นเยอะๆ ก็อุปกรณ์ป้องกันฝุ่นก็เป็นอุปกรณ์ที่ขายดีเหมือนกันนะครับสำหรับ ร้านขายยา ต่อไปเป็นร้านอุปกรณ์กีฬาแน่นอนก็จะมีอุปกรณ์กีฬาในการที่เราจะมาโพสต์ขายได้นะครับ 7 เป็นร้านขายอุปกรณ์มือสอง เราอาจจะไปดูเห็นร้านขายอุปกรณ์มือสองว่ามีสินค้าบางตัวที่มาขายเนี่ย